สวัสดีครับ ผม This is a Toy นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหุ่น dx rv robo จากขบวนการนักซิ่ง คาร์เรนเจอร์ ครับผม ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ย จะได้ไม่พลาดกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละคันเลยนะครับผม จะเริ่มที่ Red Vehicle นะครับ หมายเลขหนึ่งของเรานั่นเองนะครับ ข้างบนจะเขียนหมายเลขหนึ่งเนาะ ข้างหน้าก็จะมีไฟนะครับ ข้างๆ ข้างหลังมีเทอร์โบด้วยเห็นไหม ก็เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงกันชนหน้าของทุกๆคันนะครับ มันจะเหมือนหน้าของเรนเจอร์เขาอะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็น Red Vehicle นะครับผม จุดขยับก็คือจะมีล้อทั้งสี่ล้อนะครับ วิ่งได้แบบนี้นะครับ โอเค Red Vehicle นะครับ ผ่านไป ต่อไปเป็น Blue Vehicle Blue Vehicle จะเป็นเหมือนรถกระบะนะครับ นี่ ชนชน ชนเพื่อน ไหลทำไมล่ะลูก ก็จะมีสปอตไลท์อยู่ข้างบนนะครับ เป็นไฟห้าดวงนะครับ ตรงนี้ตรงราวตรงนี้เป็นเหล็กนะครับผม ทำให้รถคันนี้มีน้ำหนักพอสมควรเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นเหล็กนะครับ นี่ตรงนี้ ตรงที่เป็นเหมือนไฟอะครับ เป็นเหล็กนะครับ จุดขยับก็จะเป็นล้อเหมือนเดิมนะครับ ล้อเขาก็วิ่งได้ทั้งสี่ล้อนะครับ มีเลขสองอยู่บนนี้เนาะ โอเค อันนี้เป็น Blue Vehicle นะครับ คันที่สามเป็น Green อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งใจเย็นลูกเดี๋ยวคิวต่อไป เอาเขาไม่ยอมหยุดนี่ มาทั้งคู่เลยละกัน อันนี้เป็น Green Vehicle แล้วก็ Yellow Vehicle นะครับ สองคันนี้เหมือนกันได้เลย ต่างแค่สีกับเลขข้างบนนะครับ ต่างกันไหมเอ่ย อ๋อ อันนี้เป็นสี่ประตู นี่เห็นไหมมีสี่ประตู อันนี้มีสองประตูเองนะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันนะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็ ไฟหน้าต่างกันนะครับ แค่นี้เองที่ต่างกัน Yellow จะแย่งซีนเพื่อนอยู่ด้วยนะ โอเค เรามาดูคันที่ห้านะครับ Pink Vehicle ผมไม่รู้เขาเรียกรถอะไรอ่ะอันเนี้ย เป็นเหมือนรถ รถ เอ่อ รถ รถ รถครอบครัว รถไปเที่ยวแบบ ครอบครัวสบายๆอ่ะครับ น่าจะใช่นะ มีเลขห้าอยู่ข้างบนนะครับผม ก็ จริงๆเรียก White Vehicle ยังได้เลยมันมีสีชมพูแค่ตรงนี้นะครับ นะครับผม ตอนนี้ก็จบไปแล้วทั้งห้าคันนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปลองทำการรวมร่างพวกเขาทั้งห้าคันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรวมร่างกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าเป็นในการ์ตูนเนี่ยก็คือว่าห้าคันนี้นะเขาจะวิ่งมั่วๆสลับไปสลับมานะครับ แล้วก็จะมีเจ้าคันนี้นะครับ วิ่งมาแวแบบนี้นะครับ คันนี้ก็จะวิ่งมา แต่ว่าในระหว่างที่คันนี้วิ่งมาเนี่ย เขาจะ เขาเรียกอะไรเดี๋ยวเปิดประตูแบบเนี้ย นะครับ เปิดประตูแวบแบบนี้ แล้วก็จะมีหมัดออกมาด้วยนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็จะวิ่งมา แปะกับอีนี่ นะครับ แบบนี้ ผมก็จะพยายามทำไปช้าๆนะครับนะ แต่ว่าเจ้าสีชมพูเนี่ย มันจะมีหมัดเก็บไว้ในนี้เนาะ แล้วก็เราออกมา แล้วก็จะมี เดือยตัวนี้ออกมาด้วยนะครับ ก็จะมาแปะกับตรงนี้ นะครับ ล้อหลังของ บูวีเคิลนะครับ ทำสองข้างนะครับผม นะครับ ใส่เข้าไปข้างหลังตรงนี้ นะครับ จะวิ่งมาอย่างนี้แล้วใช่ไหม ไอ้อีสองลำเนี่ยก็จะวิ่งมา แบบนี้คู่แบบนี้นะครับ ก็จะเปิดข้างหน้าขึ้นแบบนี้ด้วย แล้วเขาก็จะ ชนแบบนี้ อึ้ง นะครับ แต่ว่าในของเล่นจริงแล้วเราต้องทำแบบนี้ก่อน เราต้องยกกันชนหน้าของคุณสินเงินขึ้นนะครับ แล้วก็แหกขาเขาออกแบบนี้ เฮ้ย หล่นไปแล้ว ไปเก็บแป๊บ อืม นี่นะครับ แล้วเราก็จะเห็น ไฟหน้าเขานะครับ แต่ไฟหน้าเขาเนี่ย เราต้องเอาออกมา มันจะเป็น แบบนี้ นะครับ แล้วก็คือพอสองอันนี้วิ่งมาชนใช่ไหม มันก็จะเข้าแบบนี้ เราก็จะใส่ไปในช่องนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ตรงนี้ มองผ่านกล้องมันยากหน่อยนะครับ พอสองข้างก็จะมีเหมือนกันนะครับ นี่เป็นแบบนี้แล้ว อ้าวหมาหาย นี่แล้วใช่ไหม นี่เห็นไหมเอ่ย สัญญานะ แล้วก็อีกคันเนี้ยมันจะลอยมาจากฟ้าเลย บินมาอย่างนี้แหละครับ แล้วก็จะเสียบเข้าไปในช่องตรงนี้ แต่เปิดกระโปรงให้เขาก่อน นี่นะครับ วิ่งมาแบบนี้ชืด ตึกเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วจากนั้นเขาก็จะค่อยๆยกตัวขึ้น อ้ออย่าลืมเอาตรงนี้ขึ้นด้วยนะ แบบนี้นะครับ อันนี้นะครับจะเสร็จแล้ว ผมยกขึ้นใช่ไหม มันจะเกินกล้องแบบนี้ แต่ปรับกล้องแป๊บหนึ่ง โอเค พอเขายกตัวขึ้นมานะครับ ไอ เนี่ยกระโปรงสีแดงมันจะค่อยๆเปิดแบบนี้นะครับ ชืดออกมา หัวเขาก็จะโผล่แบบนี้ นี่เท่ไหมอะ แล้วก็เราก็ดัน ในการ์ตูนจะไม่มีฉากไอ้ดันไอ้ดันไอ้นี้ขึ้นนะ เราก็ดันขึ้นมาแบบนี้ นี่ ได้แล้ว เป็นไงล่ะ อาร์วี โรโบ นะครับ เท่ไหม เขาจะต้องยืนเบ่งพลังตรงนี้ แบบนี้ แข็งมาหมดเลย นะครับ จุดขยับของเขาก็จะมีแค่แขนสองข้างนะครับ ทำได้แค่นี้อย่างเดียวเลย ก็ทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว ขาก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับ ขยับไม่ได้ นะครับ แต่ว่าเขา จะมี โล่ กับดาบด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นดาบของเขา นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นโล่ ลองใส่ดู นี่หนึ่งดาบ หนึ่งโล่ มันจะพร้อมรบ นี่ จะเป็นลักษณะนี้แล้ว ครับ เท่ไหม เต็มตัวหน่อย ประมาณนี้นะครับผม ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการรีวิวหุ่น dx rv robo จากขบวนการ คาร์เรนเจอร์ นะครับ ถ้าคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ย ก็อย่าลืมลงไปกดข้างล่างให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ